โทรหาคนขับรถแล้วใช่ไหม
ดูทีมงานคุณภาพนี่เห็นไหมนี่เขาทำงานกันถึงตี 2 นี่เห็นไหมนี่
เออทำไมปุ๊กเหาะเร็วจัง ตี 2แล้วเนาะเขา ก็จะไปตลาดเลย
ดูดู
นี่ผู้บ่าวไทยบ้านคนนี้คนเดียว
ดู ดู ดูนี่เดี๋ยวมาให้ดูถุงผักนี่นี่
มีผู้บ่าวไทยบ้านคนเดียว
ดูนี่นี่เขาทำนี่นะนี่หั่นพงหั่นผักนี่ดูนี่นี่เห็นไหมนี่
แกงเกิงไปเปิดหม้อดูดูได้ตั้งหลายหม้อ
ตี ตี 2แล้วนี่
ปรุงอยู่นี่นะช่วยกันแกง
เออใช่ ดูกับข้าวดูเราทำตั้งหลายหม้อดูเรา
คนนั่นทำหม้อนั่นคนนี้ทำหม้อนี่
เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็จะได้ไปหุงข้าว
เอาเถอะ ก่อไฟอะไรน่ะ
ก่อ
ได้
ก่อไฟ
ไฟแล้วนี่
เด้อได้
แล้ว
พี่บอล
เด้อ
ไอ้ตัวก่อ
ถ่ายไป
เออเอา
ไฟแล้วน่ะ
ก่อไฟไปแล้ว
นี่เลยนู่นเดี๋ยวสักพักจะได้ไปหุงข้าวแล้วเดินเด้อเออ
ก็พี่น้ำบอกจุ๊บเขาจุ๊บเขาลุก ไงบ้าง
แม่ดูหม้อแกงนู่นเห็นไหมตั้งหลายหม้อนู่นน่ะนู่นเดี๋ยวสักพักก็จะได้ตักแกงแล้วเด้อเห็นไหมเนี่ย
เอาไปเปิดหม้อ
ไงบ่อยจุ๊บไฟโทษแล้ว
เออมา
แสดงว่าเขา standby มารอแหมมีแต่รุ่น
แม่ดูนี่เห็นไหมเห็นไหม
ใหญ่กว่าข้า
อายไหมนี่นะอายไหมคนที่ไม่ได้มาทำนี่อายไหม
ไม่อายดอก นอนหลับแซ่บ
ดู
ไม่รู้เรื่องเลยไม่อาย
นี่เห็นไหม
ไม่รู้เรื่องว่าเขาทำอะไร
แม่ดูนี่เห็นไหมเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่เอ้ย
อาหารว่าง
อันนี้ขวดอันแก้วของใครเนี่ย
ว่า
ว้า
แอดอาดี สุวิทย์สุวัฒน์เด้อ
พยายามไปดูไอ้เนี่ย
มาเด้อมาเด้อ
ราชวัฒนวัฒน์
เออ
จะให้ไหลไหมเลย
เออเอาราชวัฒน์ธนวัฒน์แล้วใครอีกอ่ะวัดวัด
ไอ้ปีชาไอ้ปีชา
สุวัฒน์สุวิทย์
เออปีชา
อะไรก็มาเถอะ
เออ